อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ที่นั่นล่ะ
อุ๊ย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 เขาบูลลี่เราอะสิบสิ่งใน series Sandman ที่ไม่เหมือนใน comic ค่ะ
โอ้
เรื่องแรกค่ะใน series Sandman นะคะจะมีงานประชุมตอนท้ายเรื่องนะคะ
อ่า
ที่จะทำให้ตัวละครสำคัญตัวหนึ่งเนี่ยได้เจอกับน้องชาย งานประชุมนั้นชื่อว่า Serial ค่ะซึ่ง Serial ตัวนี้เป็นการเล่นคำของคนในซีรีส์นะคะ
ใช่
คืองานประชุมนี้จริงๆเราจัดขึ้นมาเพื่อประชุมเหล่าฆาตกรต่อเนื่อง หรือว่าผู้มีความ
อ่าคือ serial killer อ่า
สนใจใช่ที่มาจาก serial killer ที่แบบมีความสนใจในการฆาตกรรม
เชิญแบบว่าเขาเรียกเออใช่ก็คือแบบเป็นคนที่แบบว่าฆาตกรรมเก่งๆมา
วิทยากรเฉพาะทางด้านต่างๆ มีหมวดแบบว่าฆาตกรรมเด็กบูชาศาสนาหรือว่า
เออ เออฆ่าเพื่อศาสนา
เพื่อสิทธิสตรีจริงๆแล้วอ่ะในงานประชุมเนี้ยมันไม่มีเรื่องลำดับใดเกิดขึ้นเลยนะคะแต่ว่าพอใน
เออ อืม
comic มาเนี่ยจะมีการแบบว่าบรรยายฉากเลือดการควักลูกตาการผ่าอวัยวะการอ้างอิงหลักศาสนาแล้วว่าบรรยายฉากฆาตกรรมต่างๆนะคะนี่เป็นข้อแตกต่างค่ะโดยในหนังเนี่ยจะดึงเอาแบบว่าความฝันอันดำมืดหรือว่าฝันร้ายของฆาตกรแต่ว่าในซีรีส์มันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น
ก็เรื่องต่อมานะครับผมก็คือ Despair ครับผมอ่า Despair คนนี้ก็คือเป็นประเด็นที่ว่า Despair ไม่ใส่เสื้อผ้าถามว่า Despair ไม่ใส่เสื้อผ้าไงในซีรีส์เรายังเห็นว่า Despair เป็นแบบว่าผู้หญิงอ้วนคนหนึ่งที่เขาแบบว่าใส่เสื้อผ้าเป็นปกติอะไรประมาณนี้แต่ว่าใน
ใช่ใช่
comic เนี่ยไม่เหมือนกันครับใน comic เนี่ยจะมีการให้ตัวละคร Despair เนี่ยเป็นสาวที่แบบว่าอ้วนหนักๆเลยเหมือนกับว่าไม่เคยออกกำลังกายแบบสาวติดบ้านอะไรประมาณนี้ก็จะมีผิวที่ซีดเผือกเลยครับผมที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเธอไม่ใส่เสื้อผ้าครับเนื่องจากที่ว่าเธอไม่ใส่เสื้อผ้าเนี่ยมันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงต้องเรียกว่าความสิ้นหวังใช่ก็คือว่าเพราะว่าเวลาที่คนเขารู้สึกสิ้นหวังเนี่ยเขาจะรู้สึกเหมือนว่าถูกจับจ้อง
อ่าใช่ โดนเปลือยร่างกายเปลือย
จาก ใช่เรื่องกายเปลือยเปล่า
อ่า
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ที่นั่นล่ะ
อุ๊ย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 เขาบูลลี่เราอะค่ะเรื่องต่อไป
อ่ะ
โอเคครับ
นะคะจะเป็นเหตุการณ์ที่แตกต่างกันในตอนที่ Sandman ของเราเนี่ยได้ไปเยือนนรกเพื่อตามหาหน้ากากที่หายไปของเขานะคะซึ่งในฉากนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะบอกเราว่านรกและก็ปีศาจเนี่ยมีกฎของตัวเองอยู่ในการที่จะแย่งชิงสิ่งของหรืออำนาจต่อกันนั่นก็คือการท้าดวลค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในเวอร์ชัน
อ๋อ
comic เนี่ยคนที่ต่อสู้อ่ะไม่ใช่ตัวลูซิเฟอร์เองนะคะแต่ว่าเป็นปีศาจชื่อโคโรซอนค่ะที่ทำสัญญาแลกเปลี่ยนหน้ากากนั่นเองนะคะ
อ่าในเรื่องต่อไปครับคือเรื่องของจังหวะในการเล่าเรื่องจังหวะในการเล่าเรื่องของซีรีส์กับตัว comic เนี่ยมีความที่แบบแตกต่างกันมากๆครับผมเพราะว่าในส่วนของซีรีส์เนี่ยจะมีความแบบว่ายืดขยายคั่นเวลาเพื่อที่จะให้ถึงเนื้อหาต่อไปที่แบบมีความเข้มข้นต่างจากใน comic เนี่ยที่เขาเล่ารัวๆรัวๆไปเลยในประเด็นนั้นๆเออก่อนที่แบบว่าจะจะจะหยุดเรื่องนี้ในขณะที่แบบซีรีส์นี่คือจะแบบเอามาคั่นกลางระหว่างกันประมาณนี้
อ่า ตอนต่อไปก็คือตอน ยี่สิบสี่ทับเจ็ด นะครับ ไม่น่ากลัวเท่ากับตอน
อ่า
ยี่สิบสี่ Hours เป็นตอนที่น่ากลัวที่สุดใน comic นะครับ ตอนนี้เกี่ยวข้องกับดรดีใช้เครื่องมืออะไรสักอย่าง ซึ่งสามารถกระตุ้นประสาทสัมผัสของผู้ทดลองได้ จนเขามีความสามารถในการเข้าไปเปลี่ยนความฝันของคนอื่นได้นั่นเองครับ และใช้ความสามารถนี้ในการทรมานคนให้อาหาร เรียกได้ว่าเป็นตอนที่น่ากลัวอย่างสมบูรณ์ และการผสมผสานระหว่างความสยองขวัญทางจิตวิทยานะครับ และฉากนองเลือดจึงเป็นตอนที่แฟนๆรอชมฉบับหนังมากที่สุดนะครับผม แล้วก็ตอนที่ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด นี้เป็นตอนที่ดีเท่ากัน
อืมไม่เท่าใน comic เนาะ
ใช่เออ
อ๋อ
ความน่ากลัวถูกลบด้วยฉากเซ็กซึ่งเด่นปรากฏชัดมากกว่าในการตลอดทั้งตอนอาจจะโฟกัสเกินไปจนเหมือนเป็นปมหลักของทุกคนครับผม
ขอคั่นนิดนึงนะ
อ่าครับผม
นึกว่าพี่เริ่มบอกวนแล้วเพราะว่าฉากเซ็กกับมันมีแค่สองคู่ไม่ใช่เหรอ
สำหรับข้อต่อไปนะผมเป็นข้อที่ต้องบอกเลยว่าเหมือน Easter egg เล็กๆน้อยๆที่ทำให้แบบว่าแฟนๆเนี่ยได้ทำความชื่นใจกัน ก็คือเรื่องราวของการที่เตอร์และไลต้าเนี่ยเป็นซูเปอร์ฮีโร่ใน comic ด้วยนั่นเองครับผมอ่าคราวนี้บางคนเนี่ยอาจจะงงว่าเฮกเตอร์ไลต้า who's there เอออาจจะจำไม่ได้ว่าใคร
ยับ
เพราะว่าแบบบทค่อนข้างที่จะอ่าไม่ได้โดดเด่นมากเท่าไหร่นะไลต้าไลต้านี่คือเพื่อนสาวของโรสเดินทางร่วมกับโรสคอยช่วยเหลือโรสในการแบบว่าเดินทางตามหาน้องชายเตอร์คือสามีของไลต้าซึ่งสามีของไลต้าคนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าจะโผล่มาให้ไลต้าเห็นบ่อยๆในความฝันใน comic เนี่ยไลต้าและเฮกเตอร์เนี่ยเขาเป็นทายาทของซูเปอร์ฮีโร่แบบระดับต้นๆของจักรวาลดีซีเลย
ข้อต่อไปนะฮะ ตอน Men of Good Fortune นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของ The Dollhouse นะครับ The Sandman นั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆนะครับ และ Hob Gadling นะครับ เป็นตัวละครโปรดของแฟนๆ เช่นกัน แกนลิงปรากฏตัวครั้งแรกใน The Sandman ตอน สิบสาม หลังจากที่ Morpheus ช่วยโรสวอลเกอร์การปล่อยเจสให้เป็นอิสระประเด็นนี้อยู่ช่วงกลางของ The Dollhouse นะครับ และถือว่าเป็นตอนไม่หนักเกิน ก่อนเข้าสู่เนื้อหาเข้มข้น ซึ่งเป็นอะไรที่นิลไกแมนชอบทำมากๆเช่นเดียวกับในปัญหาที่
อืม
เก้า นะครับ ที่เล่าเรื่องของมอร์เฟียสและนาดาในซีรีส์เนื้อเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของตอน Sound of Her Wing นะฮะเป็นตอนที่แนะนำให้ผู้ชมได้รู้จักเดธเป็นครั้งแรก ซึ่งใน comic นั้นคือปัญหาที่ แปด นะฮะพอใส่เรื่องราวทั้งสองเข้าด้วยกัน
อืม
จนกลายเป็นตอนที่ดีที่สุดของ The Sandman ซีซั่นแรก แต่ก็ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แปลกนิดนึง
ข้อต่อมานะผมคือจอห์นดีเนี่ยคือด็อกเตอร์เดสตินีแล้วก็เป็นวายร้ายในหมวดของ Justice League ด้วยตัวละครจอห์นดีเนี่ยก็คือตัวละครที่เขาแบบว่าได้อัญมณีของตัวมอร์เฟียสไปตัวจอห์นดีใน comic เนี่ยเขาเป็นวายร้ายที่ชื่อว่าด็อกเตอร์เดสตินีที่มาของพลังของเขาเนี่ยก็เป็นมันเป็นพลังที่เกิดจากเครื่องจักรชนิดหนึ่งเป็นเครื่องจักรที่แบบว่าจะกระตุ้นระบบการรับรู้ระบบประสาทระบบสัมผัสอะไรประมาณนี้ใน comic เนี่ยเขาไม่ได้แบบใช้ ruby ใน comic เนี่ยเขาใช้แบบความสามารถของจอห์นดีไปเลยแล้วคราวนี้เนี่ยจอห์นดีเนี่ยไปหาเรื่องเออไปหาเรื่องในจิตของมอร์เฟียสคุณเข้ามาในความฝันเข้ามาเปลี่ยนแปลงความฝันอย่างนี้เออมันไม่โอเค
ปีศาจนามว่าเอติแกรนนะครับเป็นผู้นำทางของมอร์เฟียสในนรกมีบทบาทมากมายใน
อืม
comic จักรวาล ดี ซี
ใช่ครับ
ทุกครั้งที่เรื่องราวเกี่ยวข้องกับนรกเขาจะมีบทบาทส่วนใหญ่นะฮะดังนั้นใน
อืม
The Sand ตอนที่สี่อ่ะเออที่มอร์เฟียสเป็นนรกก็คงจะไม่มีผู้นำทางที่ไหนพาท่องเที่ยวไปในอาณาจักรนรกได้เหมาะสมไปกว่าเอติแกรนอีกแล้วครับในซีรีส์นั้นเปลี่ยนให้กลายเป็นสควอนเตอร์โบสแทนใน comic สควอนเตอร์โบสนั้นมีหน้าที่แค่เฝ้าประตูนรกนะครับส่วนเอติแกรนเป็นผู้นำทางสำหรับแฟนๆ ดี ซี นะครับถ้าหากได้เห็นเอติแกรนในซีรีส์ก็คงจะดีไม่น้อยเลยทีเดียว
อืม
อ่าเรื่องสุดท้ายนะคะจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ค่ะ นั่นคือเรื่องเกี่ยวกับคอเรนเทียนนะคะ ปรากฏว่าคอเรนเทียนในซีรีส์เนี่ยมีการปูบทบาทให้เยอะกว่าในเวอร์ชัน comic ค่ะ เราจะเห็นว่าคอเรนเทียนเนี่ยกล่าวได้ว่าอาจจะเป็นบอสของซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้
อืม ถูกต้องครับ
เพราะว่าทั้งเป็นต้นเหตุที่ทำให้ท่านลอร์ดมอร์เฟียสของเราหรือว่าแซนแมนเนี่ยยุ่งยากในการตามหาของวิเศษของตัวเองมากขึ้นแล้วเนี่ยยังไปปั่นป่วนในโลกมนุษย์นะคะ ไม่ว่าจะปลอมตัวเป็นฆาตกรต่อเนื่องนะคะ ตัวละครเนี่ยเราว่ามันเป็นตัวละครสำคัญในเวอร์ชันซีรีส์นะ
อ่า
เราไม่รู้ว่าใน comic อ่ะมันมันน่าจะไม่เท่ากันอ่ะ